สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมวิธีการเลี่ยมแบบรองโฟมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ แล้วก็ไปตัดโฟมแดงนะครับ อ่าให้มี ขนาดที่เราจะ อ่ารัดนะครับ ชิ้นงานของเรานะครับ ก็อย่าตัดให้เผื่อเยอะนะครับ ตัดให้ อ่าแคบๆเข้าไว้นะครับ เอาไว้ ใส่เข้าไปแบบฟิตๆแบบนี้นะครับ วิธีการเลี่ยมแบบนี้ก็ จะช่วยเซฟนะครับ ชิ้นงานนะครับ ถ้าชิ้นงานนะครับมีลักษณะแตกลานร้าวนะครับ อ่าแบบชิ้นงานอันนี้นะครับ ก็ วิธีการเลี่ยมรองโฟมนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ช่วยนะครับ อ่ารักษาองค์พระของเรานะครับ ไม่ให้แตกหักง่ายนะครับ เพราะว่า วิธีการเข้าแกนนะครับ เราจะ <coughs> ใช้วิธีแต่ง เข้าแกนให้พอดีนะครับ ไม่ได้ใช้วิธีการรัดแกนนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ไปเลือกอวงกลมเมื่อกี้นะครับ ให้ เข้าได้พอดีพอดีนะครับ แล้วก็นำลงไปวาดกับแผ่นอะคริลิกนะครับ อันนี้ผมใช้ แผ่นสีน้ำตาลมุกนะครับ อันนี้แต่งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะใช้ จิก ข้างๆนะครับ ดัน ให้เข้าร่องนะครับ โดยรอบนะครับ จากที่เราแต่งมาพอดีพอดีนะครับ แบบว่าให้กดลงไปได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ฟิตมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่หลวมมากจนเกินไปนะครับ อันนี้เป็นลูกอมสามห่วงนะครับ ก็ด้านข้างก็จะเหลือพื้นที่ไว้แต่งห่วงเพิ่มนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะได้วิธีการเลี่ยมแบบรองโฟมนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับที่ที่ผมตัดแผ่นโฟมนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ก็ประมาณว่าเราจะวัดนะครับให้ ให้แผ่นโฟมนะครับ เกือบชนกันนะครับ แล้วก็ใช้กาวร้อนนะครับ ติด ตรงด้านปลายนะครับ แล้วก็ เอามาชนกันนะครับ ทิ้งไว้สักพักนะครับ ให้กาวแห้งนะครับ ทีนี้นะครับเราก็นำลูกอมมาสวมนะครับ เอาสวมแบบว่า ฟิตๆนะครับ สวมกับตัวรองยางนะครับ แบบฟิตๆนะครับ ถ้าเป็นพระเนื้อผงนะครับ ก็รัดแบบฟิตๆนะครับ จะได้ไม่ดิ้นหลุดง่ายนะครับผม โอเคครับ ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ